สุภาษิตไทยที่บอกว่า น้ำมาไหนลองอ่านสิ โอ้น้ำมาปลากินมด น้ำลดมดกิน กินปลานะคะอ่ะคุณครูขยับนิดนึงตัวหนังสือไม่พอนะอ่ะให้เด็กๆได้เห็นว่าเอ๊ะทำไมน้ำมาน้ำท่วมเนี่ยมดก็มากับน้ำลอยตุ๊ปัดตุ๊ป่องใช่ไหม มดเป็นเป็นสัตว์ตัวเล็กๆที่มีทั้ง มดที่น่ารำคาญมดที่อะไรคะลูก มดที่น่าอะไรนะน่ารักใช่ไหม อ้าวตอนนี้ปลาเป็นไงปลากำลังจะเขมือบมดนั่นเองเห็นไหม ปลาอ้าปากอยู่แล้วเจ้ามดเป็นไงฉันจะรอดไหมเนี่ยใช่ไหมเจ้ามดบอกว่าเฮ้ยฉันจะรอดไหมเนี่ย อ้าวสุภาษิตนี้เขาใช้กับนะคะ เรื่องอะไรไปดูเรื่องราวที่ทำไมถึงได้เกิดเรื่อง น้ำมา ปลากินมดน้ำลด มดกินปลาเด็กๆสังเกตไหม เวลาน้ำเยอะๆเนี่ย ปลาก็ ไล่กินมดใช่ไหม แต่เวลาน้ำลดแล้วทำไมเจ้ามดเปลี่ยนเจ้ามดเปลี่ยนกันบ้างสลับมากินปลาบ้างมาดูสิเนื้อปลาก็อร่อยเนื้อมดก็น่าจะอร่อยแน่ๆเลยนะคะ นิทาน ที่เป็นสำนวนเนี่ยให้เห็นถึงนะคะโอกาสของใครหรือจังหวะดีของใครฝ่ายนั้นก็ย่อมชนะ ความหมายอย่างเดียวกันว่ากับคำว่าทีใครก็ทีมัน ใช่ไหม เป็นทีของใครก็ทีของคนนั้นอ้าวมาดูเรื่องต่อไปนี้นะคะ มีฝูงมดอยู่ ฝูงหนึ่ง อาศัย หากินและทำรังอยู่ในทุ่งกว้างอยู่ใกล้กับริมแม่น้ำนะคะพวกมดเหล่านี้ขยันขันแข็งโอ้โห ขยันขันแข็งนะไม่เหมือนเด็กของคุณครูนะขยันหรือเปล่า คนขยันนะก็บอกว่าเอาอย่างมดเห็นไหมมดขยันแต่เด็กๆบางคนขี้เกียจนะทั้งต้นทางและปลายทางคุณครูรู้ พวกมดเหล่านี้ขยันขันแข็งแล้วก็มีความสามัคคี สามัคคีก็คือรักรักใคร่กลมเกลียวกัน พากันทำงานเห็นไหมเจ้ามดขยันเนี่ยขนอาหารได้ทั้งวัน พวกมันต่างกันต่างช่วยกันหาอาหารเก็บไว้กินในยามขาดแคลนเจ้ามดเนี่ยเด็กๆเคยเห็นไหมพอพอน้ำจะท่วมเนี่ยหรือฝนจะตกเนี่ยเจ้ามดเดินกันแล้วเคยสังเกตมดดำไหมมันจะขนอาหารบ้านใครมีอาหารอร่อยอร่อยเจ้ามดก็จะเดินกระบวนไปขน
บ้านผมเยอะ
เก็บ ไปไว้รัง เก็บไปไว้รังของตัวเองก็คือเอาไว้กินในยามขาดแคลนนั่นเองเด็กๆลองสังเกตนะ ที่หนองน้ำใกล้ๆกับรังมดนั่นเองก็มีฝูงปลาอาศัยอยู่ฝูงหนึ่ง พวกปลาเนี่ยคอยจ้องมองว่าถ้าฝูงมดตกลงน้ำเมื่อไหร่พวกมันจะคอยจับกิน แต่มันก็ยังไม่มีโอกาสสักทีเพราะว่ามดอยู่ที่สูง เจ้าปลาไม่สามารถจะขึ้นไปจับ มดมากินได้เพราะเจ้ามดมันไต่อยู่บนตลิ่งส่วนปลาก็ได้แต่ชะเง้อมองเมื่อไหร่ตกลงมาฉันจะกินเธอนะเจ้ามด ใช่ไหมเจ้า เจ้าปลาเนี่ยตาเป็นมันพลับเลยปากก็อ้าไว้ตาก็จ้องเจ้ามดเธอตกมาเมื่อไหร่ฉันจับเธอกินเมื่อนั้น
จับแล้ว
เมื่อถึง ฤดูฝนก็มีฝนตกลงมาอย่างหนัก หนักจนน้ำท่วม เหมือนกับที่ผ่านมานี่ท่วมนานมากเลยท่วมหลายเดือน จนเป็นไง เดือดร้อนถึงเจ้าพวกมดด้วย พวกมดต่างพากันตกใจและก็หวาดกลัวมากกับฝนตกหนักเนี่ย ว่าแล้วเจ้ามดรีบเก็บข้าวเตรียมย้ายหนีกันทันทีเลยเห็นไหมมดยังรู้ตัวก่อนคนอีกยังขนของหนีทันแต่ คนหนีไม่ทันบางบ้านก็พังหมดใช่ไหม น้ำมาทะลักอย่างรวดเร็วเจ้ามดยังเตรียมตัวทันเพราะมดรู้แต่คนไม่มีโอกาสรู้ว่าน้ำท่วมเมื่อไหร่บ้านฉันท่วมเมื่อนั้นนะ ฝนตกหนักเมื่อไหร่น้ำท่วมบ้านทุกครั้งเลย เจ้ามดต่างพากันเก็บข้าวของก่อนที่น้ำจะท่วมถึง หัวหน้ามดก็บอกว่านี่พวกเรารีบไปกันเถอะน้ำมันจะมาแล้วนะ รีบบอกพวกมดต่อๆด้วยล่ะ เจ้ามดเป็นไงบอกต่อกัน แล้วเขาก็เป็นไงขน ของ หนีกัน แล้วก็เป็นอย่างที่เจ้ามดว่าไม่ผิดเลยนะคะ ฝนตกหนักมากน้ำได้ท่วมรังมดจนหมดเลย มดบางตัวหนีทันก็รอดชีวิตบางตัวก็ว่ายน้ำหนีเอาตัวรอด บางตัวก็จมน้ำตายเหมือนคนเหมือนกันเนาะเหมือนคนนะที่ข่าวที่น้ำท่วม ที่ผ่านมาเนี่ยหนี บางคนก็ตกน้ำเสียชีวิตบางคนก็ถูกไฟ ไฟฟ้าดูดเสียชีวิต บางคนก็เป็นไงคะลูก ได้รับ อุบัติเหตุระหว่างขนย้ายนะคะเหมือนกันเจ้ามดก็เหมือนกัน ทันใดนั้นเอง เจ้าปลาที่คอยจ้องจะจับพวกมดกินก็สบโอกาสว่ายน้ำตรงมาที่ฝูงมดที่กำลังว่ายน้ำเอาตัวรอดอยู่ พวกปลาไม่รอช้า จับพวกมดกินทันทีเลย กินเสร็จแล้วได้กินไปหลายตัวเจ้ามดว่าเออ อร่อยจริงๆสมกับที่รอคอยมานาน ในขณะที่ เจ้ามดกำลังจะถูกปลากินนั้นก็ร้องขอชีวิต อย่ากินพวกเราเลยพวกเราก็ตัวเล็กๆพวกเรา เป็นพวก สัตว์เล็กๆพวกท่านไม่น่ามากินเราเลยอย่ากินพวกเราเลยนะปล่อยพวกเราไปเถอะ เจ้ามดก็เป็นไงอ้อนวอนขอร้องแต่เจ้าปลาไม่ฟังเสียงเจ้าปลาก็เขมือบ นะคะ ว่าไปแล้วผ่านพ้นฤดูฝนไปอีกหลายเดือนตอนนี้ถึงฤดู ฤดูอะไรแล้ว ฤดูร้อนความแห้งแล้งก็มาเยือนนะคะ อากาศร้อนจัด ต้นไม้และสิ่งมีชีวิตต่างปากันล้มตายเพราะไม่มีน้ำจะกิน แม้แต่หนองน้ำที่เคยสมบูรณ์ก็ยังเหือดแห้ง จนบรรดาสัตว์น้ำไม่สามารถว่ายน้ำไปไหนได้ในที่สุดก็แง่ง ตายอยู่ในหนองน้ำนั่นเอง พวกปลาก็เป็นไงคะปลาเล็กปลาใหญ่ก็ตายอยู่ในหนองน้ำเพราะไม่สามารถจะหนีจะหนีไปไหนล่ะมันไม่มีน้ำให้หนีเพราะฉะนั้นก็เลย พากันตายอยู่ในหนองน้ำเยอะไปหมดเลยนะคะ ฝูงมด พบเจ้าปลาที่เคยกินเพื่อนๆตอนที่น้ำท่วม กำลังนอนดิ้นอยู่ที่ก้นหนองน้ำ ที่กำลังเหือดแห้ง เจ้ามดก็บอกว่า พวกเรามาดูปลาที่กินพวกพี่น้องเราเร็ว มันนอนอยู่นี่เองฮ่าฮ่าฮ่า เป็นยังไงล่ะเจ้าปลาเจ้าก็เป็นไงก็เหมือนเรานั่นแหละ ถึงเวลาใกล้ตายแล้ว เจ้าปลาก็ได้แต่นอนดิ้นไปดิ้นมาตอนนี้ไม่มีน้ำเลยนี่เราใกล้ตายแล้วเหรอนี่ เจ้ามดพูดอย่างนี้แสดงว่า เราเราไม่มีทางรอดเหรือนี่ มดก็เลยหัวเราะฮ่าฮ่าฮ่า ทีนี้ล่ะพวกเราจะจับเจ้ากินเหมือนอย่างที่เจ้ากินพวกเรามั่งละ เจ้ามด พูดพลางก็หัวเราะ แล้วก็ เจ้าปลาก็ร้องขอชีวิตเช่นเดียวกับที่เจ้ามดร้องขอชีวิตครั้งก่อน แต่ เจ้ามดก็ไม่ฟัง ในที่สุดเจ้าปลาก็ตาย เจ้ามดก็เป็นไงคะ เจ้ามดยังรอดอยู่แต่ที่ตายไปแล้วก็มีตอนรุ่นน้ำท่วมปลาก็กินมด พี่น้องมดไปเยอะเลย พวกมดไม่ฟังเสียงต่างรุมกันกัดกินปลาเป็นอาหารอย่างอร็ดอร่อยเหมือนครั้งที่พวกปลากินพวกมดเช่นกัน ในที่สุด เจ้ามดก็กินปลาเหลือแต่อะไรคะ เหลือแต่อะไรเขาเรียก เหลือแต่ก้างเอ๊ะน่าจะเชิญน้องนี้ไปกินบ้างนะใครจะเอาหัวใครจะเอาหางใครจะเอาตรงกลาง
ผมเอาตรงกลางหัวหัว
อ้าวเห็นไหมล่ะ แสดงว่าจะไปกินแทนมดใช่ไหม จะไปกินปลาแทนมดแล้วพวกนี้นะคะ อ้าวนักเรียนป สองทับสามบอกแย่งปลากันใหญ่แล้วเอาละค่ะนิทานเรื่องนี้จบลงแล้ว อ้าวปรบมือให้เจ้าปลากับเจ้ามดหน่อย อ้าวใครไม่ปรบมือเป็นมดนะ ใครไม่ปรบมือเป็นปลาเอาใหม่ปรบมือสามครั้ง อ้าวกลุ่มที่หนึ่งเอาใหม่ ปรบมือหนึ่งครั้ง หนึ่งครั้งไม่ต้องพูดโลกกลุ่มที่สองปรบมือสองครั้ง กลุ่มที่หนึ่งปรบมือสามครั้ง อ้าวปรบมือพร้อมกันห้าครั้ง อ่าห้ามแถมนะ อ้าว เรื่องนี้เป็นยังไงคะเป็นเรื่องของธรรมชาติใช่ไหมคะธรรมชาติปลากินมดแล้วก็มดกินปลานะคะเป็นสุภาษิตก็ทีใครทีมันนั่นเองเพราะฉะนั้นฝากไว้นะเด็กๆของคุณครูก็รู้จักดูแลตนเองอย่าประมาทนะคะแล้วก็เป็นไงคะลูกให้สนใจเรื่องการเรียนใฝ่รู้ใฝ่เรียนให้มากเราใกล้สอบแล้วนะคะป สอง เรียนแล้วใครอยากจะอยู่กับคุณครูป สองอีกปีหน้ามีไหมคะ มีไหมคะโสรส โสรสอยากจะอยู่กับคุณครูทรงสมรอีกไหม มะขามจะอยู่กับคุณครูทรงสมรอีกไหม ไม่มีใครอยากอยู่แต่ กลับขึ้นไปอยู่ชั้นป ปสามกับคุณครูไปอยู่กับคุณครูรัชนิวันนะคะ ได้ไหม อยากไปไหมคะ อ้าวอยากไปนั่งตัวตรง แล้วก็เตรียมเรียนนะคะคราวที่แล้วเราเรียนในเรื่องของอะไรคะสถานที่ท่องเที่ยวในชุมชนมีที่ไหนบ้างเด็กๆเขียนมาแล้วไหนลองตอบให้คุณครูฟังบ้างเอาคนที่หนึ่งเลยสิริ สิริลักษณ์นะคะ อ้าวสิริลักษณ์ลองบอกที่สถานที่ท่องเที่ยวในชุมชนของ